โอ
โอเค นี่เป็
้
อ่าเพราะฉะนั้นมี
นโพเดียมไง
ยี่สิบ เพลงนะคะ แล้วเราก็จะเรียกมาทีละเพลง ถ้าหากว่าตอบก็คือตอบชื่อเพลงกับชื่อนักร้องให้ถูกต้อง
ครับ
อ่า
อ่ะโอเค
โอเค
สุดยอดเลยนี่ทีมงานของเราเนี่ยแบบทำโพดอยมาด้วย
โพเดียม
ได้ว่ะได้ว่ะ
แน่นอนอยู่แล้วพี่ชาย
เฮ้ย เมื่อกี้ที่ยืนยืนคิดจะยืนคิดจะเล่นดีไหมวะน้องมันจะตอบไหมวะ
อืม
เออขอบคุณมาก
ได้เลยครับ
อ่ะมาลูก
พร้อมเลยครับ
มา ถ้าพร้อมแล้ว เพลงแรกค่ะคุณ เอ ไอไป
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่
อ๋อเพลงไอดอลผม
อะไร
แค่เพื่อนมั้ง just friends นี
นี่
่
ถูกไหมครับ
ถู
เฮ้ย
ก
เมื่อกี้พี่ยังฟังไม่ออกเลย
ไม่เห็นไหมพี่มิ้นบอกแล้วว่าน้องเล่นเก่งมาก
จริงเหรอเมื่อกี้ฟังออกไหมโอ้โหเก่ง
ไม่เป็นไรนะพี่นะไม่เป็นไรนะพี่ชาย
แค่
ผมอยู่ฝั่งพี่
พี่มินเข้าใจ
โอเค it's okay man.
โอเค อ่ะไปกันต่อครับ
อ่า อ๋อแต่เราตกลงกันก่อนนะ เราไม่ช่วยนะ เอาไหมเราให้เขาเล่นจริงๆจังๆเลยนะ
ไม่ช่วยนะ
อ่ะ
โอเค
มาเพลงที่สองไปครับ
อย่ายิ้มเดี๋ยวผมตาย
อย่ายิ้มเดี๋ยวผมตาย อย่ายิ้มเดี๋ยวผมละลายทักครับ นี่ของพี่ลิปตาครับผม
โดย เฮ้ย
ถูกเหรอ
ถูกอีกแล้วค่ะ โอ้
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันท่อนไหนอ่ะ
ย
อย่ายิ้ม
ลองสิเถอะ
เดี๋ยวผมตาย
อ๋อเหรอ
อ่า
แค่คุณยิ้มผมละลายนี่
ไม่แต่แป๊บนึงคือเพลงอย่ายิ้ม มันก็น่าจะมีหลายเพลงเนาะรู้ได้ไงว่าเป็นเพลงนี้อะ
ใช่
ครับผมเก่งครับ
โอเคคือตอนนี้ตอนนี้โฟร์ทนำไปสองแล้วใช่ไหม
เออ
เดินหนี
อ่ะ มาเพลงที่สามไป
ครับ
มา
นี่เธอไม่รู้จริง
ของพี่เตครับอ่าเก็บความรู้สึกเก่ง
เฮ้ย
เนี่ยเพื่อนผมเก่งไหม
มาก
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้แล้วของจริงมันคือยังไง
ครับ
อ่ะ
นี่เธอไม่รู้
นี่เธอไม่รู้จริงอะไรวะอ๋อใช่
นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ใช่
ไหม
ว่า
ใช่
เหรอถูกป่ะ
ฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร
ใช่
ถู
ปรบมือครับผมนำไปละสามคะแนน
ก เจมีไนน์เจมีไนน์ไม่ต้องยอมเจมีไนน์เอาจริงเลยตอนนี้พี่ว่า
เนาะจะไปแล้วเลย
มาเพลงที่สี่ค่ะ
ครับ
โดดีดงละดิโด
ชื่อเพลงชื่อเพลง
โหชื่อเพลงไม่ใช่โดดีดงซะด้วย
เออชื่อเพลงไม่ใช่เหรอดง
เออ ชื่อเพลง มันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาร้องเลย
เรามาเต้นบ่ตรงและลงทงลงทงเต้นโดดีดงเรามาเห็นหน้ามนจะมาเกิด
เฮ้ยชื่อเพลงคืออะไรอ่ะ
เอาท่อนแรกท่อนแรกร้องไงอ่ะท่อนแรกร้องไงอ่ะ
รูปหล่ออย่างพี่เอ็นนี่ต้อง
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
แนมนานๆ
อ๋อ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอแฟนอยู่ได้บอ
แฟนยูได้บอ
ใครกดนะเมื่อกี้
ได้บอนอน้องบอนอบอนอ
ตอบเร็วตอบเร็ว
I just wanna เป็นแฟนยูได้บอ
อ่ะถูก
ร้องโดย
สิงโตนำจ๊อกจ๊อก
โอเคเจมีไนน์ถูกค่ะ มาแล้วเจมีไนน์สามหนึ่งสามหนึ่ง
ชื่อมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
อ๋อโอเค
ชื่อเพลงยาวมาก
โอเค
อ่ะข้อที่ห้าครับอุ้ยพี่ว่านี้ก็ยากอยู่นะหนึ่งสองสาม
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉัน
ความคิดถึงของเธอกับฉัน
เอาแล้ว
มันถูกกันหรือเปล่าอะไรร้องให้ฟังสิเผื่อเผื่อเผื่อ
ที่ที่ร้องนี่คือคิดหรือยังคิดชื่อไม่ออก
อ๋อเนี่ยคิดแต่ไม่ถึงอ่า
อ่า
โดย
อุ๊ย
วงอะไรวงอะไรวงอะไร
ทีลิอ่าพี่ทีลิเบิร์ดพี่เติร์ดครับ
โอเคถูกค่ะ
ถูกต้องอ่ะ
อ่า
คะแนนเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
โฟร์ โฟร์สี่เจมีไนน์หนึ่ง
เจมีไนน์หนึ่งอยู่ใช่ไหมโอเค
เราไปโดลิดงเราไปโด
เจมีไนน์ไม่ต้องรอให้โฟร์ถึงเก้าเจมีไนน์เล่นได้เลย
จริงจริง คิดให้ออกได้แล้ว
อ่ะ
อ่ะข้อต่อไป
เอ ไอ มาค่ะ
ไม่อยากให้ใครมาขั้น
เฮ้ย
ค่าอ่ะ
ใคร
อ่ะ
ก็โฟร์โฟ
ใครใครกด
อ่ะเจมส์อ่ะเจมส์
ร์โฟร์โฟร์ได้โฟร์ได้
อ่ะอ่ะให้เจมให้
เจมส์ก็ได้
ไม่ไม่โฟร์ได้เมื่อกี้
เจมให้ อ่ะพอได้
อ่าเพลงเอ่อ คาราบาว
ฮะ
เพลงบัวลอย
เดี๋ยวก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่
ใจสั่งมาเสกโลโซ
โอ้ยไม่ใช่
แล้วมันคืออะไร
อ่ะฟังจบไหม
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาก็ไปคิดอ่า
โอ้ย
เอาแล้ว
ไม่ใช่
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
อ๋อโอเค
พอแล้วตอบตอบ
<laughs> ท่านกูพี่บอวชลวจ้า
อ่า
โอเคถูกค่ะ
เย้
อ่ามาเพลงที่เจ็ด เอ ไอ จ้า
อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะ
จะเสกพี่เป็นขี่ม้าให้หนู
เดี๋ยวนะถ้าให้ตอบเนื้อเพลงต่อเออพี่ว่าหรือว่าเปลี่ยนกติกานี้เพราะว่าเนื้อมันเปลี่ยนหมด
โฟนี่เป็นเป็นเป็น เป็นนักแต่งเพลง
เอ่อเฮอร์ไมโอนี่
เลย ตอนนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ชื่อเพลง
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มา
เขาให้ตอบชื่อเพลง
เฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักกับ
ชื่อเพลงว่า
ไม่ไม่ไม่
หนู
เฮอร์ไมโอน้อง
เดี๋ยว
โดย
อ่า
พี่อุ่น
อ๋อพี่อุ่น
ถูกพี่อุ่นนะคะถูกโอเคงั้นข้อนี้เจมีไนน์ได้ไป
อ่า
ได้ไป
ค่ะ
อ่า
โอเคข้อที่แปดครับ เอ ไอ มา
ไม่ได้อยากถาม
ใครกด
แต่แค่อยากรู้ว่าเธอนั้นรักฉันไหม
เออ
อ่า
ชื่อเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไร
อยู่ไกลแค่นี้แต่เมื่อเธอนั้นห่างไกลแสนไกล แต่แค่นี้ไงไม่ท้อใจ
หาอยู่หาอยู่ หาอยู่หาอยู่
ตอบว่า
หาอยู่
ตอบครับขอตอบครับ
ว่า
เออ
ว่า
ตอบผมได้คะแนนป่ะผมตอบผมได้คะแนนป่ะ
ตอบสิ ได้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 คะแนน
อาจจะเป็นไรให้อาจจะเป็นไรให้
ผมเจมีไนน์ก็ได้คะแนนเหรอ
ไม่ไม่ตอบได้คะแนน
ก็ได้ก็ได้
รักติดไซเรน
เออของ
ของพี่ไอซ์ปาริสกับพี่ เอ้า
ไม่คือคือร้องร้อง
เอาจริงเหรอผมเรียกเขาตลอดชีวิตอย่างนี้เลยอะ
ไอปารีส
Paris
เออไอปารีส
Ice Paris
ไม่ไม่ไม่คือครั้งที่แล้วอ่ะก็มีตำนานเจนเฮ พี่เขาไม่ได้ชื่อเจนเฮ ชื่อเจนเฮ
พี่เขาชื่อแจนเฮ
ใช่
อันนี้ไอปารีส
ไอ้ปารีส
ไอซ์
ไอปาริสใช่
กับใคร
อ่าถูกแล้ว
อ่า
กับพี่แพรวาครับพี่แพรวา
นี่
โอเค
ถูกต้องครั
งั้นพี่โฟร์ได้ไปค่ะ
บ
เฮ้ยแต่ยังสูสีอยู่เจมีไนน์ห้า
เออ
เออ
สามค่ะมาเพลงที่เก้าครับ
ห้าสามโอเค
ก็เธอน่ารักจนเกิน
อุ้ย
อุ้ย
เกินต้านพริกสีสีสี
ขนาดนี้โอเค
พริกสี
เออพี่สิถูกชื่อเพลงเหรอ
เกินต้านครับ
อ้าวถูก
ไม่ใช่
เก่งมาก
น่ารักเกินต้านไม่ใช่หรอ
ฮะเกินต้านเฉยๆแขกรับ
ชื่อเพลงเกินต้าน
ชอบชอบ
เชิญคุณนะ
ชอบการแบบว่าเถียงแต่ผิดอ่ะ
จริงจริงจริง
เถียงไปก่อน
ครับ
จริงจริง
เผื่อถูก
อ่ะห้าสี่แล้วนะสูสีแล้วนะมาหนึ่งสองสาม
ว้าว
ก็คงเหมือนดังโลมา
เฮ้ยเพลงอะไร
อาโลมาไม่ใช่ปลา
ของ
เนี้ย
ของของของใครอ่ะที่
ยากละ อันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริง
ที่หน้าตาน่ารักน่ารักหน่อยอ่ะ
อยู่อยู่อยู่แถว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 แบบ
พี่ริวพี่ริวพี่ริว
ไม่
ไม่ใช่
ฮะ
พี่ริวอ่ะเป็นพระเอก เอ็ม วี ในเรื่องนี้ แต่ว่า <laughs> แต่ว่า
อยู่แบบอยู่แถว
นาน่านาน่านาน่าหรือนานาหรือนานาน่า
เออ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 
เออ
นาน่า
นาน่าหรือนาน่า
ใช่ใช่ใช่
อ่ะถูกค่ะ
ถูกครับ อุ้ยฟังกันเร็วมากเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
งดงาม
เก่งมากอ่ะ
ไหนบอกว่าไม่ค่อยฟังเพลงแต่ว่าตอบได้ทุกเพลงเลยอะ
อ่ะตอน
อ่ะมาเพลงที่สิบเอ็ดครับไป
อยากดูแลแบบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
รู้แล้วเหรอเรากดอะ
Mister Everything ดิวกันเลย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 
ถูกต้อง ทุกคนงงไหมว่าเขารู้กันได้ไงอะมันแค่อยากดู
เฮ้ย เมื่อกี้แค่อยากดูแล
อ๋อ
ไม่ต้องงงครับพวกผมเก่ง
อยากดูแล
ไม่ไม่ พี่มินอะเดินไปถามแล้วแฟนคลับก็ตอบว่าเก่ง พอหันมา
โอเค
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ต้องงงครับพวกผมเก่ง เป็นการยืนยันคำตอบทั้งหมดโอเค
อ่ะ
ครับ
อุ๊ยโอเคค่ะสูสีสุดๆ
โอ
รัก
มา
เคครับ
ดี
เฮ้ยเพลงนี้อาจจะไม่รู้จัก
อ่ะมา
หนึ่งสองสาม
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อ
เคยฟังเหรอ
ของพี่โจอี้ภูวศิษฐ์ครับ
โอ้
ชื่อ
ชื่อเพลงว่า
ยากละ
ชื่อเพลงของเพลงเนี้ย
<laughs>
มาแล้วหน้าออกแล้วหน้าออกแล้วใช่ไหม
อ่า นานาทอง
เออ
เฮ้ยโอเคถูกค่ะ โอเกมเรามันง่ายไปเลยอ่ะ
รวดเร็ว
อ่ะ
รู้สึกแบบจริงๆมันควรจะยากกว่านี้นะแต่มันยากนะ
อ่ะพี่พี่สารภาพว่าพี่ไม่รู้จักเพลงต่อไปเนี่ยเพลงเนี้ยอ่ะลองดู
อ่ะโอเค ลองมาดู
ปะ เอ ไอ มาค่ะ
ให้เธอดวงไม่ดี
ไม่รู้หรอก
ให้เธอดูไม่ดี
ดวงไม่ดีลูก
อะไรนะ
ให้เธอดวงไม่ดี
ให้เธอดวงไม่ดีเหรอ
เอาแล้วงานเข้าแล้ว
ให้เธอดวงไม่ดีดีกว่าดวง
ห้ามช่วยนะ ห้ามช่วยนะ
อ่า
ของแบมอ่ะ
อ๋อ มองนานๆ
ฮะ มองนานๆของแบมเหรอนั่นมันฟิต
พี่เจเมย์ตอบไหมพี่เจเมย์ตอบไหม
เอาแต่
เป็นไงต่อไหม
ไม่เอา
เอาว่าพี่โฟนไม่รู้จริงอันเนี้ย
เฮ้ยงั้นขอต่อก่อนดีกว่า
อ๋อ นี่หัวซิฉี
เดี๋ยวอธิบายได้ได้นะ อ่ะพี่เจเมย์ขอต่ออีกนิดนึงค่ะ
我是ฉี
ใครก็ให้โดนเททุกทีเล่นมือถือก็ขอให้เน็ตไม่ดีเพราะฉันจะฉาบเธอ
นี่
ฉาบเธอ
มีมีประธานอันหนึ่งก่อนเลย
แบบ ฉันจะฉาบเธอ
ถูกต้องค่ะฉันจะฉาบเธอค่ะ
โหสุดยอด ขอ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 ท่ากดอีกทีที่แบบแบบแบบ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
feel เมื่อกี้
โอ้โห
กดแบบผู้ชนะ แต่คะแนนตามอยู่นะ
แต่ยังตามอยู่
ตามอยู่ โอเคมาต่อไปเลยครับ เอ ไอ มา
มาห้ามไม่ให้ฉันรัก
ฮะ
อ๋อ
เจมีไนน์กดเจมีไนน์กด
อ๋อโอเค
คนไม่ใช่ผัก
เออแต่ชื่อเพลง
อย่าบอกอย่าบอก
ของพี่ของพี่ออฟกัน
ใช่ใช่แต่ชื่อเพลงลูก
เรา
ไม่รัก
ไม่รัก
ไม่รักไม่ใช่ผัก
ไม่ได้แล้ว
ไม่รัก
ไม่รักไม่กิน
ไม่รักไม่ลง
ไม่อะไรอ่ะไม่รักไม่ลงให้
ไม่รักไม่ลง
โอ้
เธอ
เออ
อาจจะมีอะไรได้ไปนะคะไม่รักไม่ลงค่ะออฟ
ไม่รักไม่
ไม่รักไม่ใช่ผัก
กันนะคะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไม่รักไม่กินผัก
ไม่รักไม่ใช่ผัก
บอกว่าไม่รู้กินผัก
อ่ะมาวิเท่าแล้วป่ะเท่าแล้วป่ะ
เจ็ดเท่าใช่ไหมโอเคไหม
ใช่เจ็ดเท่าค่ะมาหนึ่งสองสาม
อ่าจะเข้าแล้ว
ยัง
ได้โปรดอย่ามองตา
รู้เหรอ
ในโปรดอย่ามองตา
อ๋อ รู้แล้ว
เออออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อ๋อ เอา เอาไม่ตอบเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่
ไม่ตอบ เอา ผมก็ไม่ตอบเหมือนกันแล้วตอบตอบตอบเพลง
เอามา
ได้ไหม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 
อย่ามาทักอย่าได้สนถ้าเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไงเรื่องมันบานปลายและไปกันใหญ่
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อว่ะ
บานปลายของพี่โบกี้ไลออน
ถูกต้องอ่ะ
ถูกค่ะ โฟร์โฟร์ฟังเพลงเยอะนะเอาจริงๆอ่ะอันนี้คือรู้จักเกือบหมดเลยอ่ะอ้าวเพลงต่อไปค่ะ
เออ
เอ ไอ มาค่ะ หรือว่าโฟร์เห็นคำตอบพี่มิ้นปะเนี่ย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมาก
ฮะ
วัดปะล่ะ ของ โฟร์ Eve
นี่
ของไม่ใช่ไม่ใช่ของ โฟร์ Eve
ฮะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ของ อาไอแฮนนาแล้วก็พี่โจริน นี่
เก่งว่ะ
ว่า
เออแต่ยังไม่มีใครชมเลย ชมตัวเองเลย อ่ะถูกค่ะ เจมีไนน์ตามมาเร็ว
ครับ
เท่าไหร่ละเก้าเจ็ดปะค่ะ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เอ ไอ มาสามเพลงสุดท้ายได้หมดชนะเลยเจมีไนน์
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
อันนั้น
อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวัน
ดาวหางฮันเล
อ่า
เฮ้ย
อ๋อจริงไหม
ของใครอ่ะ
เอาจริงนะ
ของเออโห
พี่มิ้นฟังมาเยอะพี่ยังไม่รู้เลยว่านี่ของใคร
ใช่ของพี่นักร้องอ่ะผมเพิ่งดูคลิปเขาอ่ะ
ฟ เฟฟางแก้ว
นิดนึงนิดนึง
ฟิลลิโน
อ๋อเฟลโลเฟล
เฟลโล
เฟลโลเฟลโล
โล
เฟลโลเฟลโล
เออ
ถูกค่ะ โอเคดาวหางฮันเล่ของเฟลโลเฟลโลนะคะ
มันร้องยังไงนะขออยู่ใน
ขออยู่ในชี
อ่ะลองได้ไหม
อ๋อ
อ๋อร้องได้แต่ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ
ชีวิต ติดละ
เอาให้ไม่เกินแปดคำนะ
ใช่
อ่า
เจ็ดเหรอ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของโอเคพอละ
โอเค จบ อ่ะ โอเค เหลืออีกสองข้อสุดท้ายนะ
สองข้อฮะอ่ะมาดูกันฮะ
ไปค่ะ
อย่า
แค่ฉันมีเธอก็
ก็จบที่เธอตรงนี้
รู้แล้วเหรอ
แค่ฉันมีเธอแค
ไหม
เยอะ
่ฉันมีเธอก็จบที่เธอคนนี้ไว้ชีวิตเพลงดี
ชื่อเพลง ชื่อ
ดีอย่างขั้นดีดีดีครับของพี่เอ่อพี่เจเลอร์กับพี่ไอซ์พา
ปารีส
ปาริส
โอเค ถูกค่ะ
เออ
มาข้อสุด เอ้ยยังเหลืออีกสองข้อพี่มินาผิด โทษทีค่ะ เอ้ย งั้นเจมีไนน์ยังได้อยู่
มีสิทธิ์อยู่
โอเค
มันต้องมีบทลงโทษแล้วไหมอ่ะพี่มิ้น
มา อ่า
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุยเฮ้ย มันจะเกินปุยมุ้ยเป็นที่
นี่มันจะเกินพุยมุย
อันเนี้ยคือตอบได้ว่าเกินปุยมุ้ย
อ่ะตอบดิ
แต่ไม่รู้ว่าใครร้อง
อ๋อนี่ไงเอ้าไม่รู้เหรอตอบดิ
เกินปุยมุ้ยของพี่ที่เป็นทีมงานอยู่ที่เทพลีลาครับเอ้ย
อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อพี่
พี่เอ้ยเออเออเออเอ้ย
ถูกค่ะ พี่เอ้ยค่ะ เกินปุยมุยถูกค่ะเฮ้ย
เฮ้ย
งั้นสิบเก้านะ
โอเค
โอเค ข้อสุดท้ายครับ เอ ไอ มาครับ เอากระดิ่งไปแล้ว
ข้อสุดท้ายขอขอขอแค่
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวันที่เจอคนที่
ไม่รู้ต้องมีสักวันที่เจอคน
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน
เอ้ยเธอว่าจะไม่เธอทิ้งกันคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันให้ทำให้เธอดีใจโปรดส่งใครมารักฉันโปรดส่งใครมารักฉันทีของพี่กวางเอพีนอร์มอล
ฮะ
โปรดส่งใครมาละชันทีของพี่บิ๊ก
พี่เอสบิ๊กเอสอิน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 อะไรอินอะไรอินอินอะไร
อะไรนะ
อินซิง
ไงดีอะ